สวัสดีครับผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับกับช่องนี้อยู่กับช่องทุกๆวันคือโอกาสนะครับและคลิปวันนี้ครับเป็นคลิปเลขมงคลฮานอยนะครับ <coughs> ก่อนอื่นครับเหมือนเคยครับอาจจะมารูปร่างหน้าตาแปลกๆเพราะวันนี้เราจะมีสูตรมาบอกนะซึ่งปกติผมมักจะพูดแล้วผมก็มักจะบอกว่าเราไม่มีสูตรถูกไหมผมจะบอกงี้แล้วผมก็จะบอกว่าเราไม่มีสูตรแจกเราไม่มีสูตรเราไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆแต่วันนี้ไม่ใช่ครับวันนี้เรามีสูตรแจกครับเรามีสูตรแจกนะครับแล้วก็จะลองดูว่ามันเข้าไหมมันเริ่มลองทำเป็นแบบสูตรดูนะแต่ยังไงก็ตามแต่ครับผมบอกก่อนเลยว่าผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปของผมด้วยความบันเทิงนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังมันไม่มีสูตรตายตัวจริงๆหรอกครับเพราะถ้ามีป่านี้รวยกันทั้งประเทศไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าหลงกลอย่าคิดว่ามันมีสูตรที่ตายตัวมันแค่เป็นสูตรที่ลดความน่าจำเป็นลงเปอร์เซ็นต์ที่มันจะน่าจะเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยให้มันมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นไงตามแต่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะเอาล่ะพอดีผมไปเจอครับไปเจอสูตรของเจ้านี้มาครับเจ้านี้มาครับเห็นเขาว่าเป็นเว็บหวยกวางนะครับไม่รีวิวเว็บครับผมไม่ได้รับจ้างให้รีวิวเว็บแต่ผมพอดีไปเจอและสูตรเขาใช้ได้และมีหลายสูตรอยู่เนี่ยครับเนี่ยมีทางลาวฮานอยมีแดงทองแล้วก็ทางส่วนของยีกีเศรษฐีเอยหรือจะเป็นในส่วนของนิกิอิเนี่ยเห็นเขาเพิ่มเรื่อยๆนะประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เพิ่มทีอะไรประมาณนี้ผมเห็นอยู่ผมรอเฝ้าดูอยู่นะครับแล้วผมรู้สึกว่าของเขาใช้ได้นะสูตรเขาใช้ได้เลยนะครับเนี่ยเขามีสูตรอยู่นะเอาว่าผมมาดูหน่อยนะครับวันนี้ผมโฟกัสที่หน่อยนะครับไปอย่างเร็วเลยครับเพราะผมไม่ได้มารีวิวเว็บนะครับผมมาลองสูตรเขาที่ว่าแน่นะครับซึ่งผมลองแล้วมันใช้ได้เว้ยมันโอเคอยู่ของวันนี้ครับวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยของวันนี้เราเอาเป็นวันที่23ครับผมเพิ่งอัดตอนเช้านี้เลยนะพอดีตื่นนอนมาก็รู้สึกว่าเมื่อวานมันเฮงนะก็เลยลองดูครับตัวเว็บเขานะครับเขาจะแบ่งสูตรแรกเป็นบนกับล่างแต่ผมเห็นแล้วเลขเดียวกันก็คือเหมือนเขาให้เลขเด่นมาครับง่ายๆเลยนะเดี๋ยวผมลองรีวิวของเขาดูนะครับเลขเด่นเขานะครับเขาให้เลขเด่นเป็น4 กับ 9 นะครับ 4 กับ 9 นะ เนี่ยสังเกตนี่คือเข้านะ เขาให้อย่างเงี้ยรอบก่อน 8 กับ 6 ก็มี 8 ให้เห็นอยู่นะครับ 5 4 มี 5 ให้เข้าอยู่ 2 0 มี 2 อยู่นะครับ 0 4 ก็ออก 0 5 เงี้ย นะครับ แล้วก็เหมือนจะแม่นล่างนะครับ เพราะฉะนั้น4 กับ 5 น่าสนใจ ส่วนสีแดงคือผิดพลาดนะ เหมือนเขาก็มีผิดพลาด เป็นหลุดเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีสูตรตายตัวหรอก อันนี้ก็จะเป็นแยกเป็นนอยครับ อันนี้สูตรที่ 2 ตารางของเขานะ สูตรที่ 2 เขาแยกเป็นนอยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราแยกตามเขาเลย นะครับ แยกตามเขาเลย ก็จะมี เป็น อะไรนะ อันนี้พิเศษก่อนเนอะ แยกตามนี้ก่อน พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP แล้วกันนะครับ แล้วก็ทางนั้น เว็บเขาให้ เด่น เด่น พิเศษเขาให้เด่น 4 กับ 8 ครับ 4 กับ 8 นะ แล้วก็เด่น 7 กับ 9 นะ แล้วก็ 4 กับ 7 อ่ะ นะ เดี๋ยวฝั่งขวาผมจะไว้วางผลแล้วกันดีไหม ดีไหม ให้มันไปรู้ว่าเฮ้ยเขาแม่นใช้ได้ไหม มาลองดูกันนะครับ ไม่เอาไม่ตีกรอบอย่างนี้แล้วกัน อ่ะลองดูครับผมว่าอ้อข้างล่างเขามีนี้ด้วยนะ ว่าฮานอยตัวไหนออกบ่อยสุด ในรอบ1ปีเว้ยดีเว้ย เขาว่า9นะมี9บนจะเป็น9นะ เอาดิแปลว่าอ่ะผมมาลองคร่าวๆนะครับ ดูจากตรงนี้แล้ว วันนี้น่าจะเด่น4เป็นหลัก นะครับดูจากเขาสูตรเขานะ4เป็นหลักมาเพราะฉะนั้นหน้า4นะครับ นะรูดหน้ารูดหลัง4น่าสนใจและ อีกตัวครับ7 8 9ผมว่าหน่วยตัวนึงน่าจะเป็นหน่วยสูงไว้ก่อนนะ7 8 9ถ้าดูตามเลขจำนวนเลข9กับ7จะเป็นตัวที่เยอะหน่อย น่าสนใจครับ4 7และก็9ครับน่าสนใจ3ตัวนี้ลองดูครับลองดูส่วนวันนี้ถ้าใครจะดู มาดูฮานอยเลขเด็ดของผมหรือตัวเลขมงคลของผมก็ผมมีครับนี่ครับผมทำไว้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกผมจะทำลงกลุ่มไว้อยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ค่อยสะดวกอัดคลิปวันไหนว่างก็จะมาอัดนะครับอย่างวันที่22ก็ วันเมื่อวานนะครับก็เฮงๆปังๆกันไปส่วนหนึ่งสำหรับเลขมงคลหลักที่เอามาจับคู่แล้วก็ วินกันเข้าไปแล้วก็วันนี้ครับ23ครับผมให้เลขประมาณนี้ไว้ก็จะมี ตรงกับทางเว็บเขาสูตรของเขาเนี่ยคือ9นะครับ มี9แล้วก็มี7ผมให้4แต่ ผมก็มานะแต่4ผมจะไปลงจับไว้ในส่วนของ3ตัว มีเอี่ยวครับมีน่าสนใจ4ผมใส่ไว้ทั้ง2จุดเลยนะครับแล้วก็7 9น่าสนใจนะน่าสนใจลองดูครับ ไม่เสียหายนะไม่เสียหายยังไงตามแต่ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนครับ เฮงเฮง ปังปังครับ เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับแล้วโอกาสจะวิ่งเข้ามาหาเราอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับคลิปนี้จะบอกคลิปเลขมงคลฮานอยไหมก็ไม่เชิงเพราะว่าเป็นคลิปสูตรแล้วกันที่ผมนำมา รีวิวดูนะครับว่ามันน่าสนใจเพราะว่าผมเช็คหลายทีแล้วนะครับแล้วมันก็เนี่ย เขียวๆให้เห็นอยู่ มันน่าสนใจครับมันน่าสนใจลองเอามาให้ทุกคนดูแต่ยังไงตามแต่ผมยังคงเหมือนเดิมครับยังคงเหมือนเดิมไม่แปรเปลี่ยนนะครับยังให้อยู่ปกติอันนี้เป็นเหมือนคลิปเฉพาะกิจมาเทสกันดูนะครับโอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ทุกๆวันคือโอกาสสวัสดีครับ